แล้วองค์พุทธรยศทศกัณฐ์พันหัวเท้า นาวหัวเสือคำเฟือฝันจันทพโชติโคดใสแสง อยู่ในแขวงเวียงจันทน์ล้วนแต่นอพระราม นอทาง นั้น โอ้โห ละนอ นวลนวล เอ้ย เอาบัดนี้หมอลำชินกรสิเว้าประวัติเวียงจันทน์ล้านช้างสู่พ่อสู่แม่เฮาฟัง แล้วจังไดจังไดว่าเวียงจันทน์ล้านช้างประวัติเดิมเจ้าหูบ่คันให้เจ้าลำต่อเจ้ากะลำบ่ได้ถึงสิให้พองหัวจักไผตัวไผเว้าไผเดาไผว่าแนวเว้าให้ก้อนค่าสอบอนหันบอนนี่สมัยนี้เปลี่ยนแปลงแต่สมัยก่อนพุ่นแก่โจทธรรมบทลำในสูตรในมุนมุนปานมาย่ำทั้งลำทั้งโดนขลำไปโดนโดนนอผัดแห่งลายลำไปลายมีแต่โดนอ้อยต่อยบักเสียงน้อยแห่งคุยชินนกรนี่เลี้ยนแตกอุยปุยประวัติเรื่องเวียงจันทน์มันอยากมีนิทานต่อมาให้เฮาหูฟังบางดูลงปาตะฟังเอาเข้าเงินเรื่องลานสร้างแห่งเพียนผมเรียนในสูจีประวัติศาสตร์แต่กี้มีบอกในคัมภีร์มีอยู่ลำโพไซแต่สมัยล้านสร้างยังมีนางล้นนาสาวพญางามหญิงเจ้าจวงข่าวน้องเอาเป็นเจ้านางนาครในครั้งนั้นเวียงจันทน์เกิดเดือดร้อนมีสร้างใหญ่มาลบสิมากินคนละปนละมีเมืองบานลงมากินเขาในนาบ่ได้เกี่ยวสร้างโมลานกวนบ้านอยู่บ่เศร้ามีละแต่โตเท่าเท่างาทอโคกตานห้องขึ้นที่เดียวมิดมืดปุ่นเป็นน้ำก็ย้ำแรงคอยประตูเมืองอาดฮีมีละแต่สร้างโมลานโมลาละพันกากิ่งหันผู้ผ้าปราบสร้างลานเป็นเสียงสีโคดพัตตะบองนั่นไตบักเสียงน้อยเกิดมาในครั้งนั้นยังมียอดโซฟาแม่มอมกาลีมีมันเต็มทวนม่านพ่อเก่าพญาจับนางเขาเผาไฟจุดจีมู่พระเมื่อหนาคอยถ่าทรงสกันพ่อแต่ไฟล่ำไม่กุดสาลาดังยาวทองแตกโป่งค้นฟงลูกกระเด็นเป็นไส้น้อยเจ้าหัวคู่อุ่มแลนผู้ใดคอบ่ให้เอาได้อยู่กุฏิ10 ปีเลยได้เป็นเสียงเลยบวชสื่อนั้นแล้วว่าเน้นแปลกน้อยงามละหอยดังเขียนก็ละสิเลือนยศให้เป็นเสียงสีโคดเพิ่นผ้าไปเรื่อยมาอยู่ดงกวงของสนามให้เน้นแปลกนี่ละเฮ็ดเขาน้ำไว้ถ้าใส่ผ้าเพ้นเดี๋ยวไปเห็นกกอยู่กะลำดำเป็นทานเอานั่นแนวมาเฮ็ดคอนดำละคนเขาเล่าดำเจ้าหัวคู่ดาซ้ำให้บักแปลกมันกิน เน้นได้ยินคู่บากะเล่ากินเมิดหมอข้าจินเมิดแล้วละเห็นดงเป็นโพงกันเห็นโมสร้างโตน้อยท่อกระป๋อมพอดีได้จะหัวคู่เข้าป่าเน้นแปลกเมียนห่อเขาเอาไว้งายังทางห่อเขาของกินบางแก้วของอันยังหาบอุ้มเอาไว้งาเนินคนจังพากันเอิ่นพัดตะบองสีโคดจังว่าทดโทษห้องตีของเป่าเน้นซากันหมดเขตแคว้นสีโคดค้นขามหามผู้เขาคนเดียวนี่ถิ่มลงในน้ำจังว่าคนขามงอหอเขินเดินเจงอย่างคนซาเป่งเป่งเน้นน้อยผู้เดียวเฮ้ย ละต่อจากขันยังมีสร้างมูลานมาเหยียบยำเวียงจันทน์มันสิมาลาวีต่อยตีเมืองบานจนว่านางคันลาสาวพญาใจสันเจ้าจวงข่าวเวียงจันทน์เลยว่าขันไผขาสร้างได้กูสิให้นางเมืองกับทั้งหน่อยกำเกียงลาอ่อนสายสมอนเป็นมหีสีซ้อนสืบนครละเป็นเจ้าจังได้ลือถึงเท่าปัตตะบอกไปดานเน้นสีโกดบ่ยานหานสู่ผู้เดียวเจ้าจวงข่าวจังให้คนเที่ยวไปเอาส่วนยาคู่นั้นบ่ให้กลัวสิเว้าบ่จริงยานเอาเน้นไปขาตัวมาให้แรงเป่าสวดยาคู่จังเบาสัญญามันต่อกันขั้นหักจริงคือเบาขอให้เวียงจันทร์คำคุณดีอย่ามีลาขั้นว่าจ่าบ่แท้ให้เมืองเศร้าเก่าหมองเบาสำเร็จถูกต้องลาเพศสามมานินขั้นเป็นเสียงสีหลวงเดือดละไพปวงคัดปวงโคนหุ่มกระนำกันขับคังอย่างนั้นแล้วคะแนนโจโกคบละหุ่มเบิงเสียงเสียงสร้างห้องกองขึ้นเวียงจันทร์มาละคน3,000ละเบิงเสียงตากระดังทางพญาเลยบอกว่าเสียงเอ้ยซอยเนียนางล่าหน่อยมาให้ใส่เสียงเรื่องสีขาสร้างนั้นให้หาเหล็กมาให้10เวียนเป็นขนาดล้อกระบองเพียรเงาเอาไว้เปียดว่าเพื่อสิเอาไปขาพายสารสั่งไงเจ้าจวงเขาเฮ็ดให้ใจเจ้าบ่ขินเลือดูการล่วงสิ้นตกหอดเดือน12สร้างมันนองน้องทดเพนตาพี่ดังกองคัดฟังอมันห้องฟังมันห้องคนละฟังหูแตกเสียงสร้างห้องคนละฟังหูแตกเสียงสีโคตรนี่ละเป็นแบกไทยกระบองเงาแลนถึงในพุ่มพื้นปัตตพี่ไว้วันเช่าเวียงจันทน์หนักนำอยู่ในธรรมลืบหูสร้างใหญ่สู่สร้างใหญ่สู่ขนาดใหญ่ลงขอกระบองเสียงสีตีแต่เดี๋ยวตายมาง่อยขันง่อยคอนสู่คนเดี๋ยวบ่ได้เกี่ยวกะบองเกี่ยวนี่ละแม่นฟาดสร้างถึงลานเราตายพายสารสร้างลงของไหลลองแม่น้ำของเน่าอือเหม็นเอาจังว่าคงตั้งแต่กี้ตั้งแต่กี้ละเอิ้นว่าลำของกะลำของเหม็นสีเป็นจะเศร้าเอิ้นจังได้มีน้ำเอิ้นว่าลำโขงสร้างเนาเจ้านี่กะว่าลานสร้างข่อยนี่กะว่าลานสร้างปางนั้นโตมาเสียงสีใดของเมืองตุ่มไผ่จังว่านางลาน้อยขันเป็นแก้วว่ามิงเมีย ละเวียงจันเสียสินมันสัญญาเว้าลายขาสีโคดกะบ่ตายเฮ็ดจังใดกะบ่ลมอยากเอาบ้านว่าเต้าคืนเจ้าจงเขาอยากขึ้นของเมืองคือเก่าห่างย้นเขาดากจอยบักเสียงน้อยป่วยปี สีโคตรหนีขึ้นบ้านพัดตะบองกะเลยป่วยหนสีดีผัดสวยยาคู่ให้ย้อยย้อยบักเสียงน้อยผัดเล่าตาย สายสมอนลานางนุ่นน้องอุ่นอุ่มลูกน้อยน้ำก้นแห่งผัวไปถึงห้องดงดอนมากอีได้ยินเสียงแมงอีนางจังใส่ซื้อไว้ปางนั้นละต่อมานางลุ่นลาน้ำผัวให้จมไปหอดผู้ไฟลมเอาลูกแขนงาไม้ผัวยานละหมูเสือจังได้มีน้ำเอิญอุบลต้นไม้ใหญ่นางจังแขนลูกไว้อยู่เทิงต้นว่างา ยาง สีขดแสงให้ห่างบ่ให้หุงขึ้นหลังสั่งพ่อเวียงจันทร์ศูนย์เศร้ามาทุกวันนี้มีแต่คนล่วงล้อสัมพ่อเวียงห่างเป่า นับแต่มือสีเศร้าบ่มีมือว่าหุ่งเป็นเว้นหลังนั้นพัดมาอัดหูนักอยากขอบเจ้าไม่ขึ้นความเบาว่าตั้งกันนางรุ่นนั้นไปกับนอสีโคทักขึ้นโลดบัดนี้ขันความเบา ละบ่จริงละคนเอ้ย น้อง โอ้ยน้อง ได้ยินอย่างไรยินคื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 นละคืนคืนคืนละคืนคืนคืนละคืนคืนฟ้าไหลพามีคู่ก็มีคู่ไหลละพัดไปยิ่งย่วยมีนั่นแล้วนั่นนามีลมป่วยลมหนุนลมมาโยนพัดป่าเอาวันนี้พัดผู้พัดผาไม่หักเคียงทิ้งดังกองคืนเค้กอารมณ์ติ่งลมอยู่กลมถูลมทางหลังนั่นแล้วนั่นแล้วละมาละพัดวิดผู้ตีต้องต่อยตองลมพัดตองละตีตาตองตุยลมพัดตองละตีตาตองตุยว่าละลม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 สวยพัดปากขะแหนงลำดัวก็กูอนุมาอยู่ในอดีตปีนไปนกนั่นเดละว่าละจับงาไม่ดังกองสัวเซลนกกี้แก้วก็เตียนตั้งสังกานกกี้แก้วก็เตียนตั้งสังกาสักกุณาโยพัดป่าหังใบไม่เลไลอมันห้องหัวพังจนสันจักจันห้องมาดังกองกอมหูคือจังตัวหมอลำทำให้หาสู่อยู่ถึงผู้ในละเมียนมันห้องเสียงห้องห้องดังมาบอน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 ว่าจะบอนบอนกาบอนนี่อยู่ถึงต้นไม้เสือมันให้นี่ยังอยู่ขี้ดินนั่นลานนานวลนาผู้นาหานวลนายเอ้ยผู้เลยไปนาเลยไปนามีมาวัดไม่สัตว์ไทยละมีน้องมาลงไว้บอนเดินนานานวลแค้นสวยไว้ควรเพราะนั้นนา